ถึงแล้วนะครับ วัดวีระโชติ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับ เศรษฐีบ้านนาคาเฟ่ หมดจ้าอ้าว วันนี้เป็น วันเข้าพรรษานะฮะ คนเยอะมาก โอ้ตลาดตรงนี้ไม่มีแล้วนะฮะ โอ้ อัปเดตตลาดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในพร้อมกันเลยนะฮะ เนี่ย โอ้มีโรงทานไอติมด้วยนะ เออ นี่โรงทานนะครับ ขายไอติม อากาศร้อนมากเลยนะฮะ แต่ดู ศรัทธาของคนนะครับ ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะ ตรงนี้จะเป็นที่ถวายสังฆทานนะครับ แดดร้อนมากเลย ตรงนู้นเพิ่งสร้างใหม่ บ้านยายชูก็ไม่ได้มานานแล้วฮะ
เราก็จะไปปิดทองลูกนิมิตปิดทองในอุโบสถแก้วตาน้ำจากก็สาธุสาธุโมทนาบุญด้วยจ้า ไม่มีการติดรางย่อยก็มาเล่นได้นะจ๊ะ
ตรงนี้คือปิดทอง ปิดทองลูกนิมิตนะฮะ อืม นี่นะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาธูปเทียนดอกไม้ นี่นะครับ
ด้านนี้แต่ตามกำลังศรัทธาจ้า
นี่คือตามกำลังศรัทธาเลยครับธูปเทียนดอกไม้ ครับ กำลังศรัทธา จุดแลกเงินด้วยนะครับ โอเค
ที่ที่อาจารย์ประโยชน์ในการทำ
แคล้วคลาดปลอดภัยงานขายด้วยกำลังศรัทธานะจ๊ะ คนเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้มีให้ซื้อที่ดินด้วยนะครับ ดูบรรยากาศคนนะครับ เยอะมาก สวยนะฮะข้างบน อยู่ข้างในคนเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ข้างหน้า
ก็เป็นสายบัว มันก็จะ
เพราะงั้น พยานคนเตะลงหนัง บอกให้เอาไว้สั้น
ข้างหลังนี่จะมีพญานาค เขียนนะฮะ
ข้างหน้านะครับ
รถเยอะมากเลยนะครับ
เอาเปลี่ยนได้เลยครับเอาเข้ามาเข้ามา
คนก็เยอะ
เอาเส้นโทษเปลี่ยนไปหน่อยครับ
นี่คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ข้างบนนะฮะ ขึ้นไปเลย ใหญ่มากเลยนะฮะ
แต่ที่ ขึ้นมาด้านบนเนาะใครที่ยังไม่ได้ไหว้มาบางแก้วเลยไปที่บางแก้วคนละชุดเนาะไป ขอเข้ามาครูของรัตนตรัยทั้งสามก่อนให้เราพ้นโทษพ้นภัย
นี่นะครับ
นะใครที่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ต้อง
มุมสูงนะครับเนี่ย วัดวีระโชติ ลงมาดูข้างล่างนะครับ อันนี้คือข้างล่างของ ศิลิงดำนะฮะองค์ใหญ่ ที่เข้ามาข้างในนะฮะ นี่นะครับ โอ้ นี่คือหลวงปู่มั่นนะฮะ เรียวโต นี่คือหลวงปู่ดู นี่หลวงปู่คำพันธ์นะฮะ นี่คือหลวงปู่คูณ แม่ธรณีนะครับ หลวงปู่ทวดนะเนี่ย หลวงปู่ทวด สมเด็จพุทธจารย์โต หลวงพ่อเงินนะฮะ นี่คือหลวง หลวงพ่อเขียน
อืม
กระจายนะฮะ มาแล้ว
ภาวนาไปด้วยเดินไปด้วยนั่นเองนะคะเด็กฝึกภาวนาเนาะนะบางทีองค์ท่านโกรธเนาะมาไหว้พระขอพรตอนที่
ตรงนี้จะมีธูปเทียนดอกไม้ให้บูชานะครับ
มาไม่เคยมีโชคมีลาภเลยแต่ว่าทุกคนมาอยู่ด้วยกันทำไมก็ถึงมีโชคมีลาภกันเพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยู่กับตัวเราเนาะทำให้เราเกิดจากเรื่องการภาวนาเรื่องการเสี่ยงโชคลาภนั่นเองค่ะอย่าเพิ่งมาจ้าเดี๋ยวเดินย้อนไปดูไปที่ก่อนนะค่ะด้านหน้าพวงสีแดงนะจ๊ะย้อนนิดนึงนะจ๊ะ
นี่เลย โอภาสีนะครับ นี่คือ หลวงพ่อโอภาสีนะ นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูทางช้างนะครับ ทางพ่อใหญ่พ่อใหญ่ นี่แหละ พ่อใหญ่ช้าง วันนี้บอกว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ ช้างเหลือแค่ตัวเดียวนะฮะ นี่นะครับ เพราะว่ายูทูบก็จะวนมาที่เดิมนะฮะ นี่นะครับ โบสถ์ สวยมากนะครับโบสถ์ ได้เวลากลับแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะฮะ ไปเลย โอ้ย ตรงนี้มีไอ้ไข่ด้วยนะครับ ไหว้แล้ว ตรงนี้คือไหว้ไอ้ไข่นะฮะ ไอ้ไข่วัดดอนเจดีย์ นี่นะครับ หวยไอ้ไข่นะครับ มันนี่ว่าขอหวยไอ้ไข่ ที่วัดวีระโชตินะครับ นี่นะครับ จุดธูปอยู่แป๊บหนึ่ง ขอให้ลูกมีเงินมีทอง